สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกระแตนะคะ นักสร้างคนสำเร็จนะคะ แห่งบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ วันนี้ครูกระแตนะคะ ลงพื้นที่มาบอกทุกคนนะคะ การทำออนไลน์ผ่านมือถือย่นย่อความสำเร็จค่ะ วันนี้บริษัทแม่มดออนไลน์กรุ๊ปเราสร้างผู้นำเราพาคนสำเร็จบนโลกออนไลน์ และวันนี้พาความสำเร็จสู่ออฟไลน์ค่ะ ลงพื้นที่ที่ไหนมีคนที่นั่นมีเงินและแม่มดออนไลน์นะคะ ทุกคนนะคะพร้อมที่จะเป็นครูเป็นโค้ชนะคะ สอนถ่ายทอดนำผลลัพธ์ที่ได้จากการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ สู่คนออฟไลน์ที่ต้องการนะคะ ย่นย่อความสำเร็จให้กับตัวเองโดยเร็ว โดยการทำงานผ่านมือถือที่นี่แม่มดออนไลน์ค่ะทำง่ายและได้จริงค่ะ ใครใช้นามสกุลแม่มดออนไลน์กรุ๊ปคุณสำเร็จกับบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ วันนี้มีหุ้นส่วนรายใหญ่นะคะ ตบเท้าเข้ามาเซ็นสัญญาร่วมทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์กรุ๊ปเพราะเห็นอะไรคะ เห็นอนาคตที่แม่มดออนไลน์กรุ๊ปนะคะ ตอนนี้นะคะ สู่นานาประเทศทำธุรกิจนะคะ ข้ามชาติ กับหลาย ๆ ประเทศค่ะ ตอนนี้นะคะ กาแฟนะคะ สู่ประเทศกัมพูชานะคะ 7,900 กล่องนะคะ ต่อไปค่ะสปป.ลาวนะคะ ใครนะคะได้เห็นไลฟ์นี้นะคะ แชร์ไลฟ์นี้ออกไปค่ะ ใครเห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะ แชร์ออกไปค่ะ แม่มดออนไลน์ พาคุณสำเร็จใครมาใช้นามสกุลแม่มดออนไลน์มีแต่สำเร็จสำเร็จ ใครเห็นไลฟ์นี้ ใครแชร์วิดีโอนี้ทักได้เลยค่ะ